สงสารจับใจเลยบอกตามตรงคุณผู้ชมฮะ ป้าละอองฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นของเรา
เจ้าของเออ
เออ
ถ้าเป็นของเราเตรียมไว้หมื่นกว่าคู่อะ
เออ
ลงทุนไปเท่าไหร่คุณผู้ชม แกเอาใส่กระสอบไว้มาตั้งไว้เตรียมจะขาย
เออ
แต่ว่าป้าแกก็ยอมรับนะแกไม่ได้ติดป้ายไว้
อา
อา
คนก็อาจจะไม่รู้
ครับ
แล้วทีนี้ก็มีคนไปถ่ายนะนี่ไงคุณผู้ชมฮะกองเนี้ยรองเท้ากองเนี้ยอยู่ในสวนสาธารณะที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีช่วงเช้าวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาถ่ายปุ๊บลงโซเชียล
โอ้โฮ
อืม
ลงไปบอกว่า เอ่อไผ่บอกมีเกิดมาเอาเด้อ
โอ้โฮ
เจ้าของเขาไม่ต้องการแล้วมั้ง
โอ้โฮ ลงไปแบบนี้
เท่านั้นแหละมากันเพียบคุณผู้ชมอย่างที่เรารายงานไปเมื่อวานบางคนเอาใส่กระสอบไปหลายคู่เลยอ่ะบางคนขนขึ้นกระบะไป
เออ
ไม่มีหรอกนะเอาไปคู่เดียวส่วนใหญ่เกินทั้งนั้นครับไม่ต่ำกว่าสิบคู่ครับ
ค่ะ
อืแล้วก็มีชายเสื้อส้มคนหนึ่งนะจากรายงานข่าวนะเห็นบอกว่าเป็น อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ที่สนับสนุนให้เอาไปให้ทุกคนหยิบไปถือเป็นของขวัญปีใหม่ชาวบ้านก็ยิ้มหน้าบานเลยฮะ
เหรอ?
โอ้ต้นโพสต์เนี่ย ต้นโพสต์เดี๋ยวจะได้บอกนะว่าเขาคือใครแต่เมื่อวานนี้ป้าละอองเจ้าของร้านรองเท้ามือสองในจังหวัดอุดรธานีเอาหลักฐานมาร้องกับสื่อครับ แล้วก็มาที่จุดที่แกวางรองเท้าวางกระสอบรองเท้าทิ้งไว้บอกว่า ป้าเองป้าเองเป็นเจ้าของรองเท้า
โอ้โฮ
ป้าลงทุนเนี่ย ซื้อไปสามร้อยห้าสิบกระสอบ
โอ้
กระสอบละสามสิบห้าคู่ รวมๆแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน คู่ครับมูลค่าเฉียดแสนคุณผู้ชม
ค่ะ
ป้าแกจะเอาไปตระเวนขายในงานสินค้าต่างๆไง แล้วเอารถบรรทุกเนี่ยขนมามาลงไว้ตรงเนี้ยตรงสวนสาธารณะตรงเนี้ยเมื่อสิบสามธันวาคม
ค่ะ
จะไปขายในวันที่ยี่สิบธันวาคมก็คือเมื่อวาน
โอ้
จะไปขายที่วังสะพุงจังหวัดเลย แต่ป้าแกเอาใส่กระสอบมีผ้าใบคลุมปิดทับนะ
ป้าติดป้ายอะไรไว้ไหมอะว่าห้าม
นี่แหละ
อ้าวเหรอ
ป้าไม่ได้ติด
แล้ว แล้วอีกอย่างคือ ไม่ใช่ที่แก
อืม
อ๋อ
เป็นที่คนอื่น
ที่สา ใช่
เออ
เออ เป็นที่คนอื่น
เออคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงล่ะว่าถ้ามีกระสอบที่ไหนก็ไม่รู้ป้ายก็ไม่มีมาวางในพื้นที่สาธารณะ
แม่
เออแล้วมันจะเป็นของใครและใครจะรู้ว่ามีเจ้าของ
เออ
จนคนมาเห็นโพสต์ของผู้ชายคนหนึ่งที่ไปโพสต์ไว้ในโซเชียลนี่แหละก็เลยแห่มาหยิบฟรีไป
ทำไมคุณป้าเอา ทิ้งเอามาวางไว้ที่นี่ครับ
ป้าละอองแบบพอรู้ข่าวเนี่ยป้าตกใจเลย
เพราะว่า
เนี่ยแล้วที่ดอมบอกว่าเป็นหมื่นน่ะหมื่นสองพัน
มันจะมืดแล้วต้องรีบไปขายของคุณต้า
กว่าคู่ใช่ไหม
ก็อีก
ใช่
ตอนนี้เหลือเท่าไรคะ?
ประมาณ วันที่ยี่สิบ
นับดูแล้วนะโอ้โหเหลือไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
จะเดินทางไปบางสะพุน
น่ะคุณผู้ชมฮะ
แล้ว เรามาไว้
อืม
เหลือสองสามร้อย
เหรอ?
วันไหนครับ
คู่อ่ะจากหมื่นสองพันคู่อ่ะ
วันที่สิบสาม
สาม
ป้าก็เลยถามไปเลยไอ้คนโพสต์อ่ะเป็นคน
เรากะว่าวันนี้จะมาเอาไป
ใช่
เรียกแขกมาเรียกชาวบ้านมามาหยิบรองเท้าป้า
เออ
จะมาเอาไปหมด
ไปเนี่ยแล้วจะรับผิดชอบยังไง
นี่ถ้าไม่โพสต์อย่างเดียว ไม่โพสต์อย่างเดียว
อ่า
จะไม่มีชาวบ้านมาเอาเยอะขนาดนี้
โพส
นี่เอาไปหมดเลยเนี่ยติดใจคนโพสต์อย่างเดียว
ไว้ ป้าทำไมไม่ไม่เอาไว้ที่มันปลอดภัยอย่างสถานีตำรวจไปขอเพิ่นวางไว้อย่างเงี้ย
มันเยอะ
มันเยอะ
มันเป็นคารถสิบล้อ
เออ
เออ ใครจะมาทิ้งล่ะ ถ้าทิ้งฉันก็ต้องไปทิ้งที่บ่อขยะ
อืม
นี่มันไม่ได้ทิ้งวาง
อืม
อื้อหือนี่แหละคุณผู้ชมมาต่อมาป้าละอองไปแจ้งความเลยนะที่โรงพักกุดจับ
ทำไมคุณป้าเอา ทิ้งเอามาวางไว้ที่นี่ครับ
เพราะว่า
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ไปโพสต์เรียกแขกจนกระแสโซเชียลเนี่ยทัวร์ลงไงทัวร์ลงผู้ชายเจ้าของโพสต์นั่นน่ะเลยตามหากันฮะ
มันจะมืดแล้วต้องรีบ
คือในโซเชียลมีเดียนะเขาทัวร์ลงทั้งตัวผู้ชายต้นโพสต์และทัวร์ลงไปยังเพจข่าวที่เอาไปแชร์ต่อด้วย
อืม
เรียกร้องให้ออกมารับผิดชอบ เจ้าของ Facebook ที่เป็นต้นโพสต์เนี่ย
เออ
โอ้สวนกระแสด้วยนะ
นี่ก็คืออยากรู้
ไปสวนกลับด้วยนะ
ต้นโพสต์คืออยากเกิดเหรอเลยเปิดมาแบบเนี้ย
เขาบอกว่าเอาไว้ที่สาธารณะมันจะเหลือแล้วคุณยาย ราวกับว่าเป็นความผิดคุณยายหรือเปล่า ทีนี้ทัวร์ยิ่งถล่มหนักเลยคุณผู้ชมจนบ่ายสามเมื่อวานครับ เจ้าของ Facebook ที่โพสต์ต้นเรื่องเนี่ยเอาเขาเป็นกู้ภัยด้วยนะเขาชื่อนายจรูนครับนายจรูนอายุสี่สิบหกปี เดินคอตกเนี่ยเข้ามาหาตำรวจเลยให้การว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่พบ กระสอบรองเท้าสัก กิโลเมตรครึ่งนะ เพราะมีชาวบ้านเนี่ยมาแจ้งกับผมฟังนะนักข่าวฟังนะพี่ตำรวจฟังนะคนดู มีชาวบ้านมาแจ้งผมอีกทีบอกว่ามีรองเท้ามาทิ้งไว้ ห้าหก วันแล้วแล้วผมซึ่งเป็นกู้ภัยผมก็เลยต้องไปตรวจสอบให้มันสิ้นสงสัยจะได้หาคำตอบมาให้คนที่มาถามเขา
อ๋อ
แต่พอไปถึงเนี่ยเห็นชาวบ้านมาหยิบรองเท้าไว้อยู่แล้ว ผมก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วไปโพสต์ลงในโซเชียลโพสต์แบบขำๆอ่ะ
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าหากโพสต์ของผมไปทำให้ป้าละอองแกเสียหายเนี่ยเออพี่จะทำยังไงพี่พี่จรูนพี่จะทำยังไงครับ
อา ๆ
เขาก็ว่ามีคนมาให้ฟรีไม่มีคนเอาแล้วล่ะก็เลยไปถ่ายคลิปนึง โดยที่ว่าเราก็ไม่ได้ อะไรมากมายเนาะเราพูดเล่นๆหยอกๆเย้ากันน่ะแต่เราไม่ได้มีเจตนาว่า คุณมาเอานะคุณมาเอานะเขาแจกฟรีนะแต่ผมว่า อ่าใครไม่เกิดมามาไปใส่เด้อสงสัยเจ้าของเขาเบื่อแล้วก็ทิ้งก็มีลูกคนอีโมจิหัวเราะนะ
โอ้โหนี่แหละคุณผู้ชมฮะเออถามคุณผู้ชมหน่อยสิเมื่อเมื่อสักครู่คุยกับพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
อืม
สมมติถ้าเป็นพวกเราพวกเราลงทุนมาไปซื้ออะไรก็ได้ซื้อหมวกแล้วกัน
อาๆๆ อา
อืม
ซื้อหมวกมาสามกระสอบสี่กระสอบเนี่ย
อืม
จะเอาไปขายในวันที่ยี่สิบ
อา
เราจะเอามาทิ้งไว้ในที่ของใครก็ไม่รู้ไหมเป็นเวลาสัปดาห์
เราไม่กล้าเรากลัวเรากลัวหาย
คือรายงานข่าวเนี่ยบอกว่า แกเคยทำแบบนี้
ตรงเนี้ยนะ
แล้วไม่หายที่อื่น ตรงอื่น
อ๋อ
อ๋อคือแกเคยเอาไปตั้งไว้แบบนี้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วแกค่อยไปขายแต่ตั้งที่อื่นไม่หายแต่มันไม่ใช่ทุกที่ไง
อา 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 ไม่หาย เออ
ที่มันจะตั้งแล้วมันจะไม่หายถูกไหม
นั่นน่ะสิคุณผู้ชมฮะ
นะครับ แต่ว่า
โอ้
ข่าวเนี้ย อา ถ้าเดี๋ยวนี้เขาบอกอะไรนะ ข่าวเป็นละคร ละครเป็นข่าวใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ข่าวเรื่องเนี้ยสอนให้รู้ว่าอะไร มันอย่าไปยุ่งตั้งแต่ต้น
อืม
อย่าไปยุ่งตั้งแต่ต้น ทั้งคนเห็นเอามาวางก็ไม่ต้องไปโพสต์ว่าใครไม่มีเกิบให้มาหยิบ
เออ
แล้วคนก็อย่าไปหยิบ เพราะมันไม่ใช่ของเรา
เออ
ข่าวนี้สอนแบบนี้แค่นี้เองเนี่ย
วันนี้ประโยคนี้ใช่เลยนะถ้าไม่ใช่ของเราอ่ะอย่าไปหยิบอย่าไปเอา
เออ ครับ
เออส่วนเพจข่าวนะคุณผู้ชมฮะเพจข่าวที่ไปแชร์ต่อแชร์จากต้นโพสต์เนี่ยจน
เออ
เกิดเป็นกระแสคนไปหยิบรองเท้าฟรีกันเขาก็โพสต์แก้ข่าวให้รับพาดหัวว่าโอละพ่อที่แท้รองเท้ามีเจ้าของแล้วก็แสดงความขอโทษมาด้วยนะคุณผู้ชมบอกว่าทางเราก็ผิดที่ไม่ตรวจสอบต้นทางครับ
ค่ะ แต่ก็ฝากถึงป้าละอองด้วยนะ เพราะเดี๋ยวป้าก็ไปขายอีก แต่ป้าจะมาตั้งแบบเนี้ยกลัวไงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้ค่ะ
ครับ